สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 2568 ยังอยู่ในช่วงของประกาศอากาศแปรปรวน วันนี้ฝนจะมากกว่าเมื่อวาน และช่วงที่ฝนมากสุดคือ 31 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายนค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับใหม่ เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทย ฉบับที่ 6 ฉบับนี้แจ้งรายชื่อจังหวัดด้วยค่ะ ในช่วงวันที่ 30 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายน 68 ประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน จะมีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง โดยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร โดยจะเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคเหนือ และภาคใต้ตอนบนตามลำดับ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณปลายแหลมญวน จะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง และภาคใต้ตอนบน ลงสู่ทะเลอันดามันตอนบน ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือ ขอให้เกษตรกรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีฝนตก และระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ประกาศ ณ วันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เวลา 5 นาฬิกาค่ะ สภาพอากาศเช้าวันที่ 30 ตุลาคม จากภาพถ่ายดาวเทียม ภาพเรดาร์ หลังเที่ยงคืนมาถึงเช้า มีฝนตกหลายจังหวัดของภาคกลาง ตกหนัก ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และมีฝนเล็กน้อยในภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนบน ส่วนภาคใต้ตกทางตอนบนและฝั่งอันดามัน พยากรณ์อากาศวันนี้ ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ กาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณปลายแหลมญวน ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมที่เลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคใต้ตอนบนมีกำลังขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนจากแบบจำลองฝน 30 ตุลาคม ช่วงบ่ายถึงค่ำมีโอกาสฝนตกภาคอีสานตอนกลางถึงตอนล่าง ภาคเหนือตกเล็กน้อยทางตอนล่าง ภาคกลางตกทั้งตอนบนและล่าง โดยภาคกลางตอนล่างอาจตกมากในช่วงค่ำ ภาคตะวันออกตกมากทางตอนบนของภาคในช่วงค่ำ ภาคใต้ช่วงบ่ายตกหนักฝั่งอ่าวไทยเกือบทุกจังหวัด ช่วงค่ำฝนลดลง ช่วงดึกๆถึงเช้ามืดมีฝนตกภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกตอนบน ภาคใต้ฝั่งอันดามัน แบบจำลองนี้เป็นเพียงแนวทางไม่ได้แม่นยำ 100% ค่ะ พยากรณ์อากาศ 15 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม ถึง 13 พฤศจิกายน 68 สัปดาห์นี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงสูง โดยช่วง 30 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายน 68 คาดว่าจะมีเมฆมาก มีฝนเพิ่มขึ้นได้บริเวณประเทศไทยตอนบน เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม มีกำลังอ่อนลง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณปลายแหลมยวน เคลื่อนเข้าภาคตะวันออก ภาคกลาง ตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน ลมระดับล่างเปลี่ยนเป็นลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม อุณหภูมิตอนเช้าสูงขึ้น มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาเป็นระลอก กำลังไม่แรงพอที่จะไล่ความชื้นให้น้อยลงได้ ช่วงที่มวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลง อุณหภูมิจะสูงขึ้น และมีฝนบางแห่ง อากาศมีความเปลี่ยนแปลงสูง สำหรับภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย ฝนจะเพิ่มขึ้น ต้องระวังฝนตกหนัก และฝนตกสะสม ฝนจะมีตกหนักบางวัน อาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังได้ คลื่นลมแรงขึ้น บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนช่วงวันที่ 4-13 พฤศจิกายน 68 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนอีกครั้ง ฝนลดลง แต่ยังมีบางแห่ง วันลอยกระทง 5 พฤศจิกายน เมฆมาก และอาจมีฝนตกได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่าง และภาคใต้ตอนบน หลังวันที่ 6 พฤศจิกายน ไทยตอนบนฝนจะลดลงอีก ภาคใต้ยังมีฝนบ้าง แต่ไม่มากเท่าปลายเดือนตุลาคม และหลังวันที่ 9 พฤศจิกายน ติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ที่เคลื่อนมาจากฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน ที่คาดว่าจะทวีกำลังขึ้นเป็นพายุได้ เข้าใกล้ชายฝั่งจีนตอนใต้ วันที่ 12-13 พฤศจิกายนปะทะอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ยังไม่น่าเป็นกังวล ติดตามเป็นระยะระยะ เพราะเส้นทางอาจมีการเปลี่ยนแปลงอีก ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้ กรมอุตุเตือนจังหวัดเสี่ยงฝนฟ้าคะนอง วันที่ 30 ตุลาคม 2568 มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-17 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดขอนแก่น ร้อยเอ็ด มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 15-19 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ลมแปรปรวนความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันตกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 19-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมแปรปรวนความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ